ครับ การปูหญ้านะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะพบเจอนะครับ และอันตรายนะครับ ก็คือนะครับหนอนที่มามากับหญ้านะครับเราสังเกตว่ามันมีหนอนเพราะอะไรเราจะเห็นนะครับ อย่างตรงนี้ครับ นะครับ เราจะเห็นขี้หนอนนะครับ ขี้หนอนที่มันกองอยู่นะครับ เราจะเห็นเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับ เขียวๆเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขี้หนอนนะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าหญ้าตรงนี้นะครับมีมีหนอน มีหนอนอยู่นะครับหนอนกินใบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ขี้หนอนนะครับเป็นเม็ดๆเนี้ย อันนี้คือ นะครับจะลุกลามไปยังสนามหญ้าเราเลยนะครับ อ่านี่คือปัญหานี่คือ ที่เราเจอนะครับ ปัญหา หนอนกินใบหญ้านะครับ อ่านี่บางทีก็ติดมาจากไร่หญ้าเลยนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันจะอันตรายนะครับเราจะเห็นชัดๆเลยนะ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมฮะ นี่เนี่ย จะเป็นก้อนขี้ของหนอนที่มันกินหญ้านะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยใบหญ้าก็จะแหว่งแหว่งเห็นไหมครับ เนี่ยใบหญ้าจะแหว่งแหว่งเลยนะหญ้ามาเลเซียใบแหว่งหมดเลย ท่านจะดูนะว่าแถว แถวที่มันกินเนี่ยมันจะใบแหว่งหมดเลย ตรงนี้เราจะเห็นนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นชัดเลยเป็นขี้เป็นกองเห็นไหมครับ ขี้เป็นกองเห็นไหม ฮะเนี่ยเห็นขี้เลย อันนี้ขี้หนอนนะครับอันนี้คือขี้หนอน นะครับคนเมืองเรียกแมงบ้งแมงบ้งนะครับอันนี้คือหนอนนะครับ หนอนที่มันกัดกิน หญ้านะครับ ถ้าเราเจออย่างนี้นะครับ ให้ฉีดยาเลยนะครับหรือใส่ฟูรดันนะครับหรือไอ้เนี่ย เขาเรียกว่ามาเชลนะครับ พวกนี้ครับจะกำจัดพวกหนอนได้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาที่พบได้ในสนามหญ้านะครับ ก็ให้ป้องกันระวังกันดีๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ อันตรายนะครับหรือว่าข้อ ที่จะ ตามมาเวลาฤดูฝนหรือว่าตอนเราปูหญ้านะครับที่ทำความเสียหายกับสนามหญ้าเรานะครับเจอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหนอนนะครับที่กินใบหญ้านะครับนะฮะ เมื่อกี้เจอขี้มันผมก็พลิกไปพลิกมานะครับ อยู่ในแผ่นหญ้านะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าใครไม่หาวิธีป้องกันก็ นะครับเรียบร้อยครับสนามหญ้าท่านนะครับแบ่งหมดนะครับ อันนี้ก็คือหนอนนะครับ ที่มากับแผ่นหญ้า เวลาเราซื้อหญ้ามาก็ให้ระมัดระวังนะครับ เวลาเราปูหญ้าก็ให้หมั่นสังเกตนะครับ ตายไปแล้วนะครับเนี่ยครับหนอนกัดกินหญ้านะครับ